แต่เรื่องทำหมันนี่คือไม่จบไม่สิ้นจนต้องไปขึ้นบิลบอร์ดไปขึ้น
เขายกธงขาวแล้วเขาบอกจะไม่ทำแล้ว แต่เดียก็บอกว่าเดียจะรอพี่แมทจนกว่าจะนัดวัน
อ่า แต่หลายคนบอกว่าเอ๊ะลิเดียถือว่าเป็นคอนเทนต์หรือว่าต้องการให้สามีไปทำจริง
เออทำจริง
ไม่คือต้องเล่าตั้งแต่แรกว่าเราอ่ะพูดตั้งแต่ตอนคลอดดีแลนแล้วว่าโอเค เดี๋ยวเราจะกลับไปทำงานนะ จะทำงานเพลง พอเราเตรียมอัลบั้มเสร็จปุ๊บปล่อยหนึ่งซิงเกิล
ๆอืม
สองขีดจ้าท้องเดมี่ล้มเลิกค่ะ ปล่อยได้แค่หนึ่งซิงเกิลพอเดมี่จบปุ๊บแล้วก็โอเค เราจะมาลุยเพลงใหม่อีกแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเริ่มถ่ายรายการ Dean Dynasty เราแล้วนะ จริงๆเรื่อง Dean Dynasty ที่ถ่ายเนี่ยมันก็จะต้องเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการมาทำเพลงอีกรอบนึง เปิดกล้องจ้าสองขีดจ้า <laughs> สองขีดไปแล้วจ้าก็เลยต้องเปลี่ยน storyline อีกรอบหนึ่งว่าเป็นการท้องอะไรอย่างนี้ ก็เลยตอนนี้พอ 3 ปีผ่านไปกับ Project Dean Dynasty ตั้งแต่เริ่มทำเริ่มถ่าย เริ่มตัดต่อเนี่ย3ปีไปแล้ว พอจะเริ่ม on air แล้วก็แบบ เราจะมาสองขีดที่ไม่ใช่โควิดอีกรอบไม่ได้ พ่อไปทำหน่อยอะไรอย่างนี้
เออ อ่าแล้วตอนนี้คือได้วันได้เลิกหรือยังพี่เดีย
ยังพี่แมทบอกว่าตกลงแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้วันค่ะ
ก็คือมัน
ๆอันนี้เขา
รอ
ต้องมีข้อสัญญามีอะไรอย่างนี้ไหม
บอกว่า
ลายลักษณ์อักษร
เด็ก พี่แมทก็บอกว่าเออเดี๋ยวเร็วๆนี้เราจะนัดหมอเดี๋ยวต้องเข้าไปคุยก่อนหาคิวว่างเขาก็บอกว่างานเขาเยอะ เราก็เห็นว่าเอองานพี่แมทก็เยอะจริงๆแหละอาจจะต้องพักฟื้นหน่อยอะไรอย่างนี้ก็
เขามีท่าทีดำเนินเรื่อง
เขาไม่ได้เนียนๆแบบว่าเป็นข้ออ้างนี้ไหมคะเขาเนียนๆแบบว่าเป็นข้ออ้างไหมคะ
คือตอนนี้ก็ต้องเชื่อเขาไว้ก่อนเพราะว่าเออเราก็เห็นคิวเขาจริงๆไงว่าแบบเออมันงานตลอดจะเอาเวลาที่ไหนไปพักฟื้นอะไรเงี้ยก็จากที่ถามเพื่อนๆของเขาอะไรเงี้ยเขาก็บอกเออมันก็จะจุกไปสักแป๊บนึงเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยว MC ไม่ไหวอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวรอ
อ่ะแล้วความกระตือรือร้นเขาดำเนินเรื่องให้เราได้เห็นบ้างไหมคะว่าเออเขาอยู่โรงพยาบาลแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
ให้เราสบายใจว่าเขาเต็มที่
จริงๆก็ถ้าไปดูใน Dean Dynasty เนี่ยก็คือมันจะมีฉากที่แบบเราเข้าไปจริง ๆไปหาคุณหมอจริง
เออ
ๆ แล้วก็ศึกษาทุกอย่างจริง ถามเพื่อนทุกอย่างจริง เพียงแต่ว่ายังไม่ได้ลงมือทำยังไม่ได้นัดวันอะไรเงี้ยตอนนี้เด็กก็ร
เออ เออ
ออย่างเดียวว่าเมื่อไหร่คิวเขาจะว่างแล้วก็ทำอะไรอย่างงี้
เออ ตอนไวรัลออกมาพี่เดียตอนที่เราไปขึ้นป้ายอะไรอย่างนั้นน่ะแล้วโพสต์ออกมาอย่างเงี้ยคนก็โอ้โหเข้าข้างเรากันเต็มเลยนะโจมตีพี่แมทเสร็จแล้วปุ๊บอ้าวเป็นรายการปุ๊บคนบอกกินอาหารเม็ดกันเต็มเลย
<laughs> โอ๊ยไม่ใช่จริง ๆ แล้วอะมันเป็นการกดดันพี่แมทเพราะว่าเราไม่เคยคุยแบบซีเรียสจริง
เออ
ๆ
เออ
คือทุกครั้งที่คุยอะพี่แมทก็จะปัดไปเรื่องอื่น แล้วก็ไม่ยอมคุยกับเราอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบซีเรียสจริงเฮ้ยโปรเจกต์นี้มันใหญ่มันกำลังจะ launch แล้วดิอยากทำงานแล้ว3คนคือแบบไม่ไหวแล้วจริง ๆอย่าปัดเรื่องนี้คุณต้องไปแบบซีเรียสอะไรเงี้ย
เออ
เออ
ก็กว่าจะเรียกร้องความสนใจได้นะคะ ก็ต้องประกาศอย่างนั้นนะคะเขาถึงจะแบบอ่ะโอเคโอเค
เออ
ฉันรู้แล้วว่าเธอแบบซีเรียสจริง
อันนี้คือไม้ตายเลยสุดท้ายแล้ว
ๆ สุดท้ายแล้วก็เห็นอยู่ว่าขอเขามากี่ปีแล้ว
เออ
คุยเรื่องนี้มากี่ปีแล้วหลายปีมากจนแบบอันนี้คือขอโปรเจกต์นี้แบบไม่สองขีดนะ ขอแบบทำงานนะพ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาแต่เขาบอกว่าสุดท้ายทีไรเราก็ใจอ่อน
no
ครั้ง
ไม่ใจอ่อนแล้ว <laughs> คนที่สามนี่มาแบบเซอร์ไพรส์แบบไม่ได้ตั้งตัวตั้งใจไว้ว่าแบบโอเค จะต้องมีคนที่สามอะไรอย่างงี้
มันทำให้ช่วงนี้ต้องระมัดระวังตัวเองยังไงบ้าง
ก็
ถ้าเขาสะกิดปุ๊บแล้วเขา
ตามป้ายอะค่ะ ตามป้าย
เออ
ช่วยไปทำหมันหรือก็ no more sex นะคะ <laughs>
คำขาดเลยเหรอคะ เออพี่เดียจริงๆกลัวว่าในระหว่าง prepare ที่มันจะเกิดขึ้นตรงนี้
เออ
จะเซอร์ไพรส์ไหมคะ
ไม่เซอร์ไพรส์เดี๋ยวเอาเดมี่มานอนข้างๆค่ะเอาเดมี่กับไดแลนมานอนข้างๆ
อ๋อ
เอาลูกมาเป็นก้างเลย
ค่ะ
ขวางไว้เลย
<laughs> ลูกเป็น protection ที่ดีที่สุด <laughs>
ประโยคเมื่อกี้คุณสามีรับทราบหรือยังคะ
รับทราบค่ะเขาก็เลยบอกว่าธงขาว because he needs sex ค่ะเขาบอกงั้น
พี่เดียแล้วตัวเราเองมันจะได้เหรอฮะ
เออ
เราโอเคค่ะเราเลี้ยงลูกแค่นี้ก็เหนื่อยจะแย่อยู่แล้วค่ะวันๆนี้ก็ทั้งทำงานทั้งเลี้ยงลูกทั้งแบบมีเวลาเป็นของตัวเองก็คือแบบแบ่งเวลายากมากแล้ว
เพราะฉะนั้นคนว้าวุ่นก็จะเป็นพี่แมท
ถูกต้องค่ะพี่แมทก็จนกว่าคุณจะหาวันนะคะก็จนถึงวันนั้นละค่ะ
จริงๆเรากลัวไหม จริงๆเรากลัวไหมถ้าทำแล้วเขาอาจจะฮอร์โมนเปลี่ยน
เขากลัวอย่างนี้แต่ว่าถามทุกคนแล้วทุกคนบอกว่าเหมือนเดิม
อืม
เหมือนเดิม
เออ
อ่าเรามีจัดโปรไหมถ้าเขาทำหมันเสร็จแล้วปุ๊บเราจะ
ก็บอกว่า
มีอะไรแบบ
เสริมสร้างอะไรให้เขาบ้าง
เดี๋ยว celebration ให้เต็มที่เลยค่ะคุณสามี
นี่ คอสเพย์มันต้องมานะ
ขนาดนั้นเหรอ
combo set ค่ะคุณแม่
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็คือสามารถเปิดประสบการณ์ใหม่ให้พี่แมทได้เลย
แล้วแต่คุณจะ request แล้วกันค่ะแต่จนถึงวันนั้นนะคะเดี๋ยวว่ากัน
ตามใจเลย
รอวันพ่อก่อน
เออแต่ถ้าเขามีลูกคนที่สี่แล้วเขาจัดโปรโมชั่นให้เราอ่ะ
No no ลูกคนที่สี่ไม่เอา
มีไม่ได้ แล้ว
No no
เออคิดว่าจะภายในปีนี้ไหมพี่เดีย
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวรองานเขาแบบเบาลงนิดนึงอะไรอย่างงี้แล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน